ครับ ทุเรียน ทุเรียนเปลือกบางบางครับ ได้มาครับ ได้มามื้อนี้คัดพิเศษ เลือกกับมือเลย บักรุ่นเปียกบางจังว่า ตาถี่ๆ เด้อครับ ทุเรียน ทุเรียนที่มันสิเปลือกบางๆ เนื้อหลายๆ ตาถี่ๆ จั่งซี้ครับ ตาถี่ๆ ครับ พอตาห่างๆ เปลือกหนา พวกตาถี่ๆ จั่งซี้ครับ มีฮอยแตกลายงาจั่งซี้ครับ เบิ่งเอาครับพี่น้อง ฮอยแตกลายงา แล้วก็ตามันถี่ๆ ครับ หนามมันนะครับ เบิ่งได้พี่น้อง บ่เชื่อ เดี๋ยวสิบอกให้เบิ่งตัวอย่าง นี่บ่าวบุญมีปอกเองครับ ลองเบิ่งหาได้เป็นพ่อค้าขายทุเรียน เบิ่งครับ แกะแทบบ่ออกเลยครับ เปลือกมันบางแฮง เบิ่ง เบิ่งเปลือกครับ เบิ่งความหนาของเปลือกครับ ส่ำสันมีดนี่ครับ เบิ่งใส่กันเลย นี่ความหนาของเปลือกครับ เนี่ย เบิ่งแหน่ เปลือก โอ้ย บางครับ มีแต่เนื้อ พี่น้อง โอ้ย คุณ คุณ เนื้อ ใหญ่เลยเบิ่ง โอ้ ใหญ่ คุ้ม กินไปแล้วครับ เมื่อคืนพูหนึ่ง นี่เอาไหมครับ มีห้าพูครับ หน่วยนี่ หน่วยละ 200 หน่วยละ 200 แล้วครับ แต่ว่าพูนี่รู้สึกว่าประมาณ 400 พุ้นละ หัดปอกครับ หาได้เป็นเฒ่าแก่ขายทุเรียนครับ เปลือกครับ บางครับ บางนิดเดียวครับ เบิ่งใส่กับมือเลย แกะออก จะกินพี่น้อง แต่ว่าแกะบ่ทันเก่งนะครับ เพราะว่าหัวแต่ซ้อม เอาทีละ ช่างมันเถอะ หมุนครับ เมื่อคืนก็กินไปพูหนึ่งเท่านี้แหละครับ นี่ครับ 200 แล้วก็กินไปแล้วพูหนึ่ง ที่จริงมันมีห้าพูครับ โอ้ สุดยอด เบิ่งใส่แขนโลด โอ้ แขนน้อยโพด โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเท่านี้แหละครับ มาแซ่บนำกัน